ไปเริ่มกันที่คู่หลักของเรานะฮะ แอสตันวิลล่ากับเวสต์แฮมครับจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคือคู่นี้เนี่ยผมว่าสูสีนะ ผลงานไม่ค่อยดีทั้งคู่เลยเพราะเวสต์แฮมนะเวสต์แฮมเนี่ยแพ้มา3เกมติดแล้วก็ยังยิงประตูไม่ได้นะครับ ส่วนวิลล่าเนี่ยชนะ1แพ้2นะครับทีมของสตีเวนเจอราร์ดผลงานค่อนข้างสวิงนะครับคือ เล่นไม่ดีเลยครับ ฉะนั้นจึงไม่แปลกใจกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเล่นในคาราบาวครับเจอโบตันเจอแค่โบตันแต่เจอหลาดจัดแบบเต็มสูบเลยครับเพราะว่า ต้องการจะสร้างโมเมนตัมซึ่งโอเคเขาผ่านเข้ารอบได้แต่ว่า สิ่งที่ตามมาก็คือผมว่าการล้านักเตะมันก็มีแหละเพิ่งเล่นกลางสัปดาห์ เวสต์แฮมเองก็ล้านะครับเพราะว่าเตะคอนเฟอเรนซ์ลีกวันพฤหัส แต่ว่าเวสต์แฮมเนี่ยพักตัวหลักไว้หลายคนเลยครับดีแคนไรซ์แจรอดโบเว่น นะหรือว่าเคิร์สซูมา มิคิวันโตนิโออะไรพวกนี้คือพักมาหมดเลยนะครับ แล้วด้วยความที่เวสต์แฮมอ่ะ มีแรงจูงใจที่แบบอยากจะได้แต้มในพรีเมียร์ลีกอ่ะ อยากเก็บแต้มแรกให้ได้อยากยิงประตูแรกได้ผมว่านะวันนี้เวสต์แฮมมาสู้เต็มที่เจอวิลล่านี่ ออกได้หมดผมว่าเป็นเกมที่ออกได้หมดครับวิลล่าเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ด้วยนะฮะ จัดไปเวสต์แฮมวันนี้ผมเชื่อว่ามีแต้มนะครับฉะนั้นเรทเอาวิลล่าต่อ 0.25 นั่นไม่เชียร์เวสต์แฮมนะครับ นั่นคือตัวแรกส่วนตัวที่2นะครับเป็นเกมกัลโช่ไซอิตาลีผมชอบอตาลันต้า วันนี้ไปเยือนเวโรนาผมเชื่อว่าอตาลันต้าจะชนะได้อย่างน้อย1ลูกครับเชียร์ทีมเยือนอตาลันต้าไปและ ตัวสุดท้ายนะครับสำหรับ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะไปกันที่โอลิมปิกมาร์เซยครับวันนี้ไปเยือนนีสนะครับมองว่ามาร์เซยไม่แพ้ครับมีลุ้นถึงชนะเช่นเดียวกัน สรุปนะครับ3ตัววันนี้ครับจะมี เวสต์แฮมนะครับอตาลันต้าและ โอลิมปิกมาร์เซยนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับพรุ่งนี้แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ